เอาละครับเราก็กลับมาพบกับรายการ IXIstorm เช่นเคยนะฮะเราก็มาอยู่กับ เกม Killing Floor นะครับแมป ฟาร์มฮะ ฟาร์มเอาลุกไปไหนกันหมดอะ มาด้วยเฮามี โอ้โห เข้าพวกไม่รอกันเลย เดี๋ยว นี่โหนี่ตัวหนึ่ง ไปละไม่อยู่ละ
Cover me!
แป้งนั่นแหละสลบ ไหนไปไหนหมด นั่นไง โดนไฟฉายแป๊บ ไปไหนกันหมดเนี่ย โอเคครับ เราถูกล้อมด้วย สัตว์ประหลาดนะฮะ โอ้โหโดนแดกหมด ฉันเดินอยู่นะจ๊ะ
มาแยะมาแยะ
โอเคตามมายัง
ตามมาแล้วมันค้าง เดี๋ยวขอตามไปก่อน
รีบตามมาตอนอยู่ในเกมแรกอยู่ หัวกะโหลกเจ้าต้องเป็นของข้า แตกแตกมึง ไม่ได้ยิงแล้วไม่ได้ยิงแล้วไม่ได้ยิงแล้ว ตามมายัง
มาแล้วมาแล้ว
โอเค ต้องรอรอบ2อีก14ตัวอดทนแป๊บนึง แม่ด่านนี้มืดมาก บอกเลย
ระเบิดไฟ
โอ้ เควีย
ผมไม่ซื้อปืนและปืนมันซื้อแล้วไม่มา
พี่เจอเควียด้วยอ่ะ
นะ
เควีย สัตว์ผสมควายกับเหี้ย
คืออะไรอ่ะ จะ
<laughs>
ไม่เข้าใจ
ก็ควายบวกกับเหี้ยมันก็เลยกลายเป็นเควีย
โอ้ my god ใครเป็นคนคิดเนี่ย
มาตามมา
ตามแสงสีไฟแค่
ใช่แล้ว
สีแดง
อาวุธตอนนี้
ผมตามอยู่
อาวุธตอนนี้ขอเป็น แม่ ปืนพกไม่มีให้เลยอ่ะ โอ้โหปืนคู่ เรานี่ดีกว่า เก็บเงินไว้มา
ผมซื้อแม็ก
อุ้ย อุ้ย กระตุกอุ้ย โอเค อย่าไปไกลนะอย่าทิ้งฝูงนะทั้งคู่
ไม่รู้อ่ะถ้าเจอวิ่งก่อนเพื่อนเลย
อ้าว
ตาเมื่อกี้ไม่ได้วิ่งสู้อย่างเดียว ขอวิ่งบ้าง
มา ตามหัวหน้าทีไปที่มันเป็นชุดแสงสีเนี่ย
โอ้ยมันมาแล้ว
อะไรมา เดี๋ยวเราดูรอบข้างแป๊บ โอ้ ไปที่มันเป็นไฟไหม้นู่นดีไหมเนี่ย โอเคครับโดนด้วยครับ
ไม่ได้ยิงเลย
เราจะป้องกันอยู่หน้าฐาน โดนด้วย
ผมก็อยู่หน้าฐานเหมือนกัน
ไปไหนกันหมด ไม่มีอะไรเลย โอ้โหไม่ได้แดกเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
นั่นเลยฮะ
ถอยถอยถอย
นั่นแหละหัวแบะ มันจะมีหลบซ่อนอยู่ในพุ่งหญ้าหรือเปล่า นั่นเลยฮะ นักล่าฆ่าหัว โอ้ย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 
หัวแตกพอดี
โน่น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  ปังอ้าวเฮ้ยนั่นแหละหัวแบะไปซะ เกมนี้มันก็จะว่าดีหรือว่าไม่ดีดีเพราะมันไม่มีเป้าให้อะ
แต่ลากกดที่ขวามันคือเป้าไงพี่คิว
ใช่แต่มันเป็นเป้าแบบเล็งเล็งแบบต้องใช้ตา
อ๋อ เหมือนของจริงไง
อ่าฮะ โอ้ยเจอแล้วหนึ่งตัว
มันเหมือนของจริงไงพี่ดัง
โบ๊ะดังอีกละ
อ้าวพี่คิวเงงงมาแล้ว
สงสัย ติดไอ้ดังเยอะเกินไป
มันพี่คิวมันเหมือนของจริงอ่ะ
โอเคตายแล้วครับ
ของจริงมันจะเป็นแบบ พี่คิวของจริงมันจะเป็นแบบมันไม่มีเป้าให้อ่ะ
ไม่ได้แดก ใช่
เล็งเอง มันคิวพอมันเน้นของจริงอ่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้วหนีระเบิด ต้ม
ไม่ทันแล้วเขาตายแล้ว
ด่านก็คืนมองเห็นยากเลย
ไม่ยากถ้าเรามีไฟ
<laughs> ถ้าเรามีไฟ
ไฟฉายไฟฉาย โอ้ยสวยสวยสวยยิงหัว
Lots of lovely
ตายซะ
แตกเลย
guns just waiting for you.
แม่แย่งไม่ได้เลยคนเกาหลี โคลอดโคลอดนี่ เดี๋ยวกันนะ หายไปไหนหมด ยังไม่แบ่งเหยื่อให้เลยอ่ะ โอ้กระสุนพี่หมดแล้ว ชิบหายแล้ว
เล่นมีดเล่นมีด
เล่นมีด ถ้าเป็นซามูไรจะว่าไปอย่างนะน้องคุ
หรือพี่ดัง
อ้าวจ้ะ
หรือเอ๊ะหรือพี่คิวเล่นมีดเล่นในนี้ก็ได้เล่น
Just right.
เล่นอะไรนะเล่นแบบเป็นคล้ายๆหมออะ
อ๋อ
แบบเวลามีคนเลื่อนรถก็ถือเข็มฉีดยาไปฉีดให้เพื่อนพวกเนี้ยเป็น support อะ
ไม่เป็นไร พี่เล่นปืนคู่แล้ว
โอ้โห my god เฮ้ยผมซื้อได้แล้ว
มาเตรียมลุย
นี่ซองผมมาดูเร็ว70 นัด
อ๋อ
นี
ลูก่ซอง มาเลย
ซองควง นี่เขย่าหน้า มีแล้วมีระเบิดอยู่5 ลูก
พี่มีสอง
ค่อยปา ค่อยปาตอนผมจะตาย <laughs> ปาตอนมันมาเยอะๆแล้วก็
แม่แสงจันทร์วันนี้สวยงามเนาะ
Time to stock up, lads.
อีก7 วิครับ
Let's go find the trader, boys.
มาแล้ว หายนะมาเยือน
โอ้ my god
They're guns, boys. You know what to do with them.
อยู่ไหน เรามา
ขอ
วิ่งวนบ้านดีไหม
ไปดีมั้งเออวิ่งมันว่านดีกว่าอ๋อมันมาแล้ว
หลังนี่มีไหมไม่มีใช่ไหม
ผมไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
ใช่
มีคนเอาตลอด
ตามไปตามไปเป็นขบวนฮะ
ตามเข้าไปหรือว่าเขาตามไอ้ลูกศรซ้ายบนอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะเป็นฐานไง โอ้โหไม่ถนัด ไม่ถนัดตอนกลางคืนจริง่
นี
ไปแล้วฮะตามเข้าไปกระชุบ แตกฮะ เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลัง
อ่ะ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 เจ็บเจ็บ
Give me a sec, I'm reloading. Watch it, I'm reloading.
มา โอ้เฮ้ยตัวอะไรมาโอ้โหโอ้โหตัวกรีดตัวกรีด
New mag. I'm reloading. Cover me. New mag.
ตามลูกศรแล้วลูกศรอยู่ไหนอ๋อ รัวครับตอนนี้รัวอ้าวกระสุนหมด
Give me a sec. I'm reloading.
ยิง ปะนคุถอยกำลังด่วน ตามลูกศรไป โอ้โหเหลืออีกตั้ง 57
ไม่กล้าไป
อยากได้ปืนไฟอ่ะ
ไม่อยากไปอ่ะกลัวกลัวตาย เกาะกลุ่มเยอะ
นั่นแหละหัวแบะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
Give me a sec. I'm reloading.
ไปไหนดีเนี่ย
หลงทางแล้ว อยู่กับไอ้เกาหลีคนสุดท้าย ตามมันไปตามเกาหลีไป
ใช่ใช่
แต่คนเดียวแล้วเนี่ย
ก็ตามลูกศรไป อ่ะปะ
I want you close, babe.
เออใช่
ไม่ไหนแล้วคุณอ้วน
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ฟันฟันเข้าไป เราไม่มีอาวุธฮะ แล้วแต่ปืนพกที่เหลืออีกสอง
ไอพี่ดังมาแล้วพี่คิวพี่คิวมาเลยพี่คิว
แค่จะทำแบบว่าเล่นกันสองคนนะ
คิว ตามหัวหน้าทีมไป
แม่ ผีมีไหนหมด
Try harder, you smelly bastards.
ผีหายแล้ว สงสัยร้านค้าอยู่ในห้องเก็บ
นน ใช
งัว
่
โอ้ my god งัวสดๆ
ยังไม่ซื้ออะไรดีกว่าเพราะว่า ตัง
ไอ้เปิดกระสอบข้า
ตังอยู่ที่200
ไอ้เจอแล้วเจอเกาหลีแล้ว3 คนแล้ว
โอเค
โอ้ยมาลบมาควงมาครบพร้อมพี่ดังมาเลยพี่คิวมาคิวพี่คิว
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว
เราต้องรีบชินนะฮะ โอ้โหคอมพลีท
They're all dead.
ไป
It's time to go shopping.
ซื้ออาวุธ 400 บาท
วิ่งวิ่งวิ่ง
เราต้องวิ่งฮะ แล้วก็มาออกันเต็มนี่ ขาย ให้หมดฮะ เราเอาปืนทองดีไหม
Okay, cash here. Someone grab it.
โอเคแต่เรายังไม่โอเคครับอาวุธได้แล้วปืนไฟ
พี่ยังโหลดเสร็จแล้ว
โอเคงั้นก็ชวนมาเลย โอ้เดี๋ยว ห้องมันเต็มแล้ว นี่ต้องรอห้อง
Come on, if you think you're hard enough. Yeah, will do.
บอกว่าใจเย็นๆนะฮะ
เปลี่ยนไปเหรอ
ใช่ ห้องมันเต็ม
Yep, roger that.
เย็ด มาฟันอะไรนะฮะฟันอะไรนะฟันทำไม เลือดมันลดนะเข้าใจไหม เอาสิไก่เดี๋ยวทำไก่ซุปเลย
It was fun having you all, but you're on your own for now.
เห็นไหม
Time to stock up, lads.
โอ้
New mag.